มากเลย
ผ่านไหมเนี่ยลุงเขียดอันนี้
ไม่มองอย่างนี้ ตรงกล้องอย่างเดียว
อ้าวลุงเขียดดูลุงเขียดกับโปรมาร์กได้ไหมอันเมื่อกี้
ไปอีกทีนึงอีกทีนึง
ตอนนั้นธรรมะมองเราเราก็เต้น ไม่แล้วก็ไม้จ่ออยู่ที่ลูกน้องแล้วก็ตี
ไม่ดูคุณจ๊อบเลย ที่มามาข้างหลังนะ
จำได้ไหมประมาณ
แล้วกดลงไปเลยกดลงไป
อืม
มันสูงไปนะ
สูงไปนิดนึง
เข้าไปข้างหลังเนี่ย
ขึ้นไปข้างหลัง
ตรงไม้เดียว
ขึ้นแล้วไปข้างหลัง
ไหนเราจะไม่ต้องตีนี่เช็คขึ้นก่อนนี่
พอของตอนแรกของเราก็เป็นไม้เดียว
อ่าฮะอ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อืม
ตัวใช้พัดเลย
อะไร
ทำไม
พอได้ยังเนี่ย
แล้วหน้าไม้มันเปิดด้วยหน้าไม้มันเปิดด้วย ทำไมต้องไม่เปิดหน้าไม้มันเปิดหน่อย
อย่าให้หน้าไม้เปิดดีว่าพี่โปบอกว่าหน้าไม้เปิดออกไปแล้วเห็นไหม
อ่า โปรบอกว่าอย่าให้หน้าไม้เปิดนะคะ
ทำไม นิดนึง เนี่ยถ้าหนูทำอย่างเงี้ยมันจะเปิดออก เห็นป่ะอ่า
จำได้ไหมที่วันที่ที่ซ้อมหน้ากระจกแล้วลงมาตั้งไม้เปิดแล้วพี่ลุงบอกว่าให้หน้าไม้ square ครับ เออ ตรงนั้น
ทำเลย
สะใจนะ
สะใจใช่ไหม
อันนี้ ขอลูกสะใจลูก พับ เลยนะ อันนี้ขอลูกสะใจแบบร้อยหลาเลย
โอ้
เอาได้สิ
ขอเสื้อชม
เดี๋ยวมากัน
ขอเด็กน้อยขอเด็กน้อย
ทั้งสำนักและโปรสามคนลุมหนูอยู่คนเดียวอย่าเอาแล้ว
ฮะ
เป็นที่อ่านอ่ะวันนั้นอ่ะจำได้ป่ะ
ตุนจะทำเหรอลูก
เปล่าที่อ่านทำ
ใช่ไหม
ไม่ถึงร้อย ใช่ไหมโปรลม
เท่าไหร่
ใช่
ใช่ใช่ไหมอันเมื่อกี้ใช่เหรอ
ไม่แต่ยังใช้มืออยู่ที่ว่า คือยังเป็นแบบ
ตลกมากเลย
ตลกใช่ไหมตุน
ขึ้นแล้วยัง นั่งใช้มือตีลงอ่ะ
เขาเขียน
อืม
มันต้องการให้หน้าไม้ลงแต่ไม่ได้ลงอ่ะมือตีลงลงแบบ
เป็นเด็กเหรอใช้ไม้เด็กอ่ะ
ใส่น้ำหนักลง
มาพี่ตุนเราไปทำเรื่องของเราดีกว่า
อ๋อ
ไม่เอาอ่ะเก็บของโบมาอยู่เนี่ย
อืมอืมอืม
เอาไปตีก่อนไป
อ่ะ
เวลาถ่ายน้ำหนักเนี่ย
ตีก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ไง
ซ้อมก่อนจะแข่งกับโปรมาก็ซ้อมก่อน
เวลาถ่ายน้ำหนักเนี่ย เราไม่ใช่เหมือนกับแกว่งเปลอย่างนี้ไม่ใช่
เอาคืนไปเอาคืนไปเอาคืนไปเอาไปเก็บก่อน
อ่าฮะ
นั่นไม่ใช่ของคุณนะ
หรือเรา
ไม่ใช่เอาไปก่อนไง
ลงมา
เพื่อ
ก็ไปเก็บก่อน
อ๋อ
อ่า
อ่าอ่าอ่าโอเคค่ะ
เพื่ออะไรไม่ทราบ
ทีวาเอาเครื่องมานี่เอาเครื่องมานี่
อืม
นี่ลงดีแต่ขึ้นไม่ดี
อันนี้นี่ ใช่ไหม
ขึ้นไม่ดีแต่ลงดี
ขึ้นไม่ดีแต่ลงดีนะเออ
สะใจ
โอ้โห
สะใจไปเท่าไหร่แล้วกี่หลาอันเมื่อกี้
ตุนไปร้อยหลาย ขึ้นไม่ดีตุนตีเด็กเจ็บไปก็เนี่ย
อ่า
ตีไม่เป็นแล้วหรอ
ปิดไหม
ตีดูดิ
เออ อันนี้ใช่ไหมโปรมาร์ค
ได้ได้
ได้เห็นไหม ลุงเกียรติบอกอันนี้ได้อ่าโปรมาร์คบอกได้
นี่
เจ็บแขนไม่เอาน้ำแข็ง
อือฮึ ลุงเกียรติจะกาง TrackMan อีกแล้วคะโอเคเอาอีกแล้วนะคะ
ฮะ
อุปกรณ์ อ่ะ
เดี๋ยวดูจีวาเลยเหรอ ไม่เดี๋ยว เก็บข้อมูลจีวาเลยเหรอเดี๋ยวจะจะเทียบกับปลายไง
โอ้โห
ใจ
ลุงเกียรติจะเก็บข้อมูลหนูแล้วนะ
ช่องป้ายห้าสิบ
ด้วย TrackMan หนูได้ดูวงสวิงพี่ปายป่ะ ที่ป้าส่งมาให้เมื่อวาน
เขาเขียนช่องป้ายห้าสิบ
คุณแม่ให้ดูป่ะ นั่นแหละ เดี๋ยว
เขาเขียนตีช่องป้ายห้าสิบ
เดี๋ยวลุงจะเก็บของหนูวันนี้แล้วเทียบกับของพี่ปายให้หนูดู
ยอด แม่น
เขาตีแข่งไหม
เดี๋ยวไหมเพราะวันนี้หนูตีใช้ได้แล้วนะดีขึ้นอีกนะเนี่ย
ได้ เดี๋ยวเข้าแถว เรียงคิว
เก็บข้อมูลไว้ใครเป็นคนแรก
เก็บไว้ที่เครื่อง
พี่จีวา
TrackMan ของลุงเขียดไงคะ
ทำไมอ่ะมีแข่งแมนด้วย
เขาเขาพร้อมแล้ว
นั่นไง TrackMan ไง
อ๋อเหมือนกัน
นี่ไงหนูไปดูสิ
เขียนนี่แข่งแมนเหรอคะไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ไม่เคยเห็น
ฮะจีวายังไม่เคยเจอ TrackMan เหรอ
พวกเรา มีแล้วที่ตัวใหญ่
พวกเราลุงเขียดเก็บหมดแล้ว
เคยได้ยินไหมจากแมน
เหลือพี่จีวา
เคยได้ยินค่ะแต่ไม่เคยเห็น
นี่ไง
นี่แหละค่ะ เครื่องนี้แหละค่ะหน้าตา
จำได้ไหมที่มัน
แต่โปรมาร์ด้วย
วัด ที่เราตีไปอ่ะ
เขาจำไม่ได้เขาจำไม่ได้เขาไม่ได้มาด้วยวันนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราให้แข่งตรงก่อนนะ
ไม่มีแต่พวกเราผู้ชายพวก
อือฮึ
พวกผู้ชายพี่
เออใช่วีคสองหนูลาไปพอดี
ผู้หญิงไม่มาแก๊งผู้ชายมา
เออ
มีแต่แก๊งผู้หญิงแค่คนเดียว
<laughs>
นี่อีก
นี่อีกคนหนึ่ง
อย่ามาโม้เล่นนะ